วันนี้นะครับเรื่องราวของฟาบิโอ คาร์วัลโญ่นะครับมีข่าวสารอัปเดตนะครับ ตัวของเป๊ป ลินเดอร์นะครับผู้ช่วยเจอร์เก้นคล็อปนะครับได้ออกมาแถลงข่าวนะครับว่าวันนี้นะครับ สโมสรลิเวอร์พูลเนี่ยนะครับกำลังจะยกเลิกสัญญายืมตัวกับ สโมสรไลป์ซิกนะครับ เวลานี้ถามว่าคาร์วัลโญ่เนี่ยนะครับทำไมถึงต้องยกเลิกสัญญายืมตัว เพราะว่าสโมสรลิเวอร์พูลนะครับได้ให้เหตุผลว่า ฟาบิโอ คาร์วัลโญ่นะครับพรสวรรค์ของเขานะครับคือการต้องการเวลาลงเล่นเขาฝีเท้ามากเขาเรียกว่าไงอะฝีเท้าของคาร์วัลโญ่นะครับดีกว่าที่จะนั่งเป็นตัวสำรองให้กับลิเวอร์พูลด้วยวันนี้จอร์จ ชมาเก้นะครับผอ.กีฬาคนปัจจุบันของลิเวอร์พูลนะครับซึ่งกำลังจะลาออกกำลังหาสโมสรใหม่ให้กับตัวของคาร์วัลโญ่นะครับคลิกข่าวสารลิเวอร์พูลได้ในลิงก์ข้างล่างนะครับขอบคุณครับ